อาหาร สาม มื้ออาจจะไม่จำเป็นแล้วในปัจจุบัน เดี๋ยว อี พี นี้ผมเล่าให้ฟังครับ สำหรับท่านไหนที่มีปัญหา mental health ไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้า แพนิค ไบโพล่า ลองรับประทานอาหารเสริมกูดกัดดูแล้วคุณจะแปลกใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับ สั่งซื้อได้ทาง ไลน์ ไอ ดี at Wellness ครับ วัฒนธรรมการรับประทานอาหาร สาม มื้อนะ มื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็น มันอาจจะไม่จำเป็นแล้วนะครับ สำหรับในโลกยุคปัจจุบัน เหตุผลเพราะอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้ไล่เรียงไปทีละข้อละข้อครับ อย่างแรกนะครับ เอ่อ เราต้องมาคิดมาทบทวนดูหน่อยว่า การที่เราจะกินอาหารจะรับประทานอาหารเนี่ย ทำไมทำไมเราถึงต้องกินมัน ต้องรับประทานเพื่ออะไร เหตุผลมันก็จะมีอยู่สองอย่างนะ อย่างแรกคือ base basic นะฮะ คือเพื่อ เอ่อ การอยู่รอด การมีชีวิตอยู่รอด อันเนี้ยคือปัจจัยพื้นฐานเลยนะครับ อันที่สองก็คือเหนือขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับ เมื่อคุณมีความพื้นฐานได้แล้วอ่ะ คนก็ต้องหาอะไรที่มันเหนือกว่า ถูกต้องไหมครับ กินอิ่มแล้ว มีชีวิตอยู่รอดแล้ว มีพลังงานแล้ว ก็อยากจะหาความสุข อาจจะหา pressure นะครับ ในการกิน ในการรับประทานของอร่อย อาหารอร่อย ขนมอร่อย เครื่องดื่มอร่อย ทีนี้ ไอ้เรื่องปัจจัยพื้นฐานเนี่ย มันก็จะเกี่ยวข้องอยู่กับ สอง มุม สอง มิติ อย่างแรกก็คือเรื่องของพลังงานนะครับ แน่นอนว่าเราหายใจอยู่เนี่ยทุกวินาทีเราต้องการใช้พลังงานใช่ไหมครับ เรารับประทานอาหารเข้าไปเพื่อเราต้องการจะมีพลัง อย่างที่สองคือเรื่องของสารอาหาร nutrition นะครับ บางอย่างเนี่ยร่างกายสามารถสร้างขึ้นมาเองได้ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ในขณะที่มันจำเป็นจะต้องได้รับจากอาหารภายนอกเท่านั้น อ่า อันนี้ก็คือยังไงยังไงก็ต้องรับประทานจากอาหารภายนอกเข้าไป ข้อที่สองนะครับ เอ่อ วัฒนธรรมบางอย่าง หลายๆอย่างแล้วกัน อ่ะ บาง บางอย่างดีกว่า บางอย่างในอดีตที่ถูกสอนมาจากพ่อแม่ปู่ย่าเนี่ย มันอาจจะไม่จำเป็น หรืออาจจะล้าสมัยแล้วในปัจจุบันนะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ สมัยก่อนเนี่ย เพศสภาพใช่ไหม อ่า ย้อนกลับไปสัก สามสิบห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ย มันก็จะมีแค่ผู้ชายกับผู้หญิงใช่ไหมฮะ ในขณะที่ปัจจุบันเนี่ย โอ้โห แคตตากรี ในการแยกเนี่ย เยอะไปหมดเลยนะครับ เน เอ่อ นอกจากเรื่อง physical ทางด้านร่างกายแล้วนะครับ ว่ามีอวัยวะเพศเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วนะ ปัจจุบันจะมีอะไรครับ แอล จี บี ที คิว แล้วยังมี plus plus เพิ่มเข้าไปอีก เห็นไหมฮะ คือบางอย่างมันก็ไม่ได้ว่า เอ่อ ถูกต้องหรือว่าอะไรนะ มันคือ มันคือการเปลี่ยนไปตามยุคสมัย อย่างที่สองนะครับ สมัยก่อน เอ่อ วัฒนธรรมก็คือ เอ่อ ผู้ชายเนี่ยต้องออกไปทำงาน ผู้หญิงต้องเป็นแม่บ้าน ผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้า ผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลัง สมัยนี้เป็นไงครับ โอ้โห ผู้หญิงเป็น ซี อี โอ เป็นเจ้าของธุรกิจเก่งๆ เยอะแยะไปหมดเลย ถูกต้องไหมครับ ไม่จำเป็นแล้วว่าจะต้องแบบผู้หญิง เอ๊ย ผู้ชายออกไปทำงาน ผู้หญิงทำงานบ้าน สมัยนี้นะ โอกาสอะ บางทีอะผู้หญิงมีเยอะกว่านะ อ่า อันนี้ไม่แน่นะ แล้วแต่คนนะ ผมเจอบางคนบางครอบครัวเนี่ย ผู้หญิงมีโอกาสเยอะกว่า อะ ผู้ชายอยู่บ้านเลี้ยงลูก ถูกไหม เพราะชั่วโมงที่เท่ากันน่ะ ผู้หญิงหาเงินได้มากกว่า สิบ เท่า ผู้ชายอยู่บ้านเลี้ยงลูกไป <chuckles> เห็นไหม บางอย่างมันไม่แน่ไม่นอนนะครับ ตัวอย่างที่สามนะครับ สมัยก่อน เอ่อ การที่จะมีอาชีพเป็นนักร้อง นักดนตรี อ่า ความ ความ perception สมัยก่อน มุมมองวัฒนธรรมสมัยก่อนเป็นไงครับ เต้นกินรำกิน ปัจจุบันเนี่ยเป็นไงครับ โอ้โฮ วันเนี้ยลิซ่าเปิดบริษัทใหม่ ใช่ไหมครับ คือ โอ้โฮ มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว มันกลายเป็นว่า เฮ้ย มันมีเกียรตินะ มันมีศักดิ์ศรี แล้วมันมีโอกาสที่จะได้รายได้ รวมถึงในการ เอ่อ influence อะ คือในการที่จะสื่อสาร ในการที่จะทำอะไรต่อเติมไปอีกได้เยอะแยะไปหมด เห็นไหมครับ อันนี้ผมยก ยกตัวอย่างเปรียบเทียบเพื่อย้อนกลับมาเรื่องของวัฒนธรรมอาหาร 3 มื้อ คือมื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็น ผมก็เหมือนกัน สมัยก่อนมันก็ไม่รู้หรอก มันก็เริ่มจะ เขาเรียกว่าเริ่มที่จะตกผลึกมาเรื่อยๆครับ อ่ะ มาดูในเหตุผลนะครับ ใน เอ่อ ทบทวน เอ้ย เขาเรียกอะไรนะ มาค่อยๆไล่เรียงกันในข้อที่สาม ก็คือ ความรู้วิทยาศาสตร์สุขภาพสมัยใหม่เนี่ย คือสมัยก่อนเนี่ยมัน มันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ทุกอย่างมันก็ไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไปตามยุคสมัยไปเนี่ย ทุกอย่างอะความรู้ก็เหมือนกัน เฉพาะเรื่องของวิทยาศาสตร์สุขภาพนะ ยังรวมอื่นๆเนี่ย เทคโนโลยีสมัย สมัยนี้นะ ในมุมอื่นๆเนี่ยมันไปเร็วมาก ในมุมของสุขภาพก็เหมือนกัน เมื่อกี้ตอนที่เราพูดกันถึงเรื่องปัจจัยพื้นฐานใช่ไหมครับว่าเราต้องการพลังงาน เราต้องการสารอาหาร เพื่อให้เรายังมีชีวิตอยู่รอด ปัจจุบันไม่ใช่แค่นั้นครับ มันไม่ใช่แค่อยู่รอดอย่างเดียวนะ เราสามารถอยู่แบบ เฮลตี้ สุขภาพดีได้ด้วย เพื่อจะได้เพิ่ม life span ก็คือเพิ่มชีวิตที่ยืนยาวขึ้น แล้วก็เพิ่ม health span ก็คือเพิ่มคุณภาพชีวิต คือหมายถึงว่าคุณอยู่สามารถอยู่อายุยืนได้โดยที่คุณยังมีสุขภาพดีจนกระทั่งถึงวินาทีสุดท้าย Life span บวก health span นะครับ ไอ้เรื่องความสุขนี่ตัดทิ้ง เพราะว่าความสุขมันเป็นเรื่องของแต่ละคน บางคนกินอันนี้ชอบ บางคนกินอันนี้ไม่มีความสุข อันนี้ตัดทิ้ง เพราะว่ามันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล แต่เรามาพูดถึงเรื่อง fact เรื่องวิทยาศาสตร์กันครับ คือเรื่องพลังงานแล้วก็เรื่องสารอาหารนะครับ เราสามารถเลือกกินได้ อ่า สมัยก่อนเนี่ยมันก็สอนๆกันมาใช่ไหมครับ กินนู่นกินนี่อะไรเงี้ย ถูกไหมครับ สมัยก่อนเรานึกภาพนั้น หรือบางทีนึกไม่ออกก็ไปดูหนังสมัยก่อนอะ ไปเปิดดู เอ่อ ใน ในหนังสมัยก่อนอะ มันก็จะมีสอนๆกันมาใช่ไหม อาหารอะไรต่างๆ เดี๋ยวนี้วัฒนธรรมอาหารมันเปลี่ยนไปแล้ว เราสามารถเลือกกินได้ว่า เราต้องการคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน วิตามิน เกลือแร่ รวมถึงเพิ่มขึ้นมา โปรไบโอติก อย่างเงี้ย อ่า รวมถึงเรื่องน้ำนะ เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องการเข้าไป supply ของร่างกายเรา เพื่อให้เรามีชีวิตอยู่รอด ในมุมของอาหาร แล้วก็ nutrition เอ้ย ในมุมของพลังงาน แล้วก็มุมของ เห็นไหมครับ เราสามารถเลือกกินได้ ไม่จำเป็นว่า เฮ้ย กินกินไปตามที่สอนสอนมา เราก็ได้รับตามที่ร่างกายเราต้องการ มุมที่สองนะครับ เราสามารถเลือกกินอาหารเสริมได้ บางอย่างนะ กินให้ตายยังไงจากอาหารธรรมชาติ ก็ไม่มีทางที่จะได้รับครบ ต่อให้คุณได้รับครบ คุณก็จะได้บางส่วนที่มันเกินไป เพราะมันคืออาหารธรรมชาติอะ อาหารธรรมชาติมันจะมีส่วนที่เราต้องการกับส่วนที่เราไม่ต้องการ นะครับ เราได้รับอันนี้มันครบ แต่อันนี้ก็เกินไปนะครับ เราก็สามารถเลือกกินอาหารเสริมได้ แล้วก็ในมุมสุดท้ายนะครับ มุมที่เราพูดถึงเรื่องอาหาร 3 มื้อนะครับ วิทยาศาสตร์สุขภาพสมัยใหม่เนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าการกินพอดีอิ่มหรือว่า caloric restriction นะครับ กินร่างกายต้องการเท่านี้ เราก็กินเท่านี้ กินมากเกินไปกลายเป็นว่ายิ่งเสื่อม ยิ่งเป็นโรค ยิ่งแก่เร็ว เห็นไหมฮะ อันนี้มุมที่หนึ่งนะ มุมที่สองก็คือ การที่เราอดอาหารนะครับ ให้นานกว่ากินอาหาร หรือว่า ไอ เอฟ หรือว่า intermittent fasting เนี่ย มันก็ทำให้เรา เอ่อ สามารถได้รับสารอาหารเพียงพออย่างที่ร่างกายต้องการ โดยที่ไม่ได้ใช้งานพลังงาน เอ๊ย ไม่ได้ใช้งานร่างกายมากเกินไป ก็ทำให้เราเสื่อมช้าลงนะ ทำให้เราลดโอกาสที่เราจะเป็นโรค รวมถึงทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมว่าผมถึงบอกว่า อาหาร 3 มื้ออะ เช้ากลางวันเย็นน่ะ มันอาจจะล้าสมัยไปแล้วสำหรับในปัจจุบัน คุณก็ต้องไปดูว่าอายุเยอะขึ้นก็ต้องกินน้อยลง Physical Activity ไม่เยอะ นั่งจุ่มปุ๊ก นั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ ไม่ได้ออกกำลังกาย ก็ต้องเป็นดูเป็น case by case ถูกไหมครับ บางคนอายุเยอะไม่แทบไม่ค่อยมีกิจกรรมทางกาย กินมื้อเดียวก็พอ ทำงานออฟฟิศวันนี้ไม่ได้ออกกำลังกาย กินสองมื้อก็พอ เห็นไหมฮะ ในขณะที่วันนี้จะต้องมีออกกำลังกายกินสามมื้อ เห็นไหมครับ ไม่จำเป็นว่าวัฒนธรรมที่ถูกสอนกันมาตั้งแต่สมัยก่อน เช้ากลางวันเย็น มื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นจะถูกต้องเสมอไป มันสามารถ adapt ได้ สามารถปรับเปลี่ยนได้โดยใช้ความรู้นะครับ ข้อที่สี่ ข้อสุดท้ายนะครับ สมัยก่อนเนี่ยอาหารหายากมาก ในขณะที่สมัยนี้อาหารเนี่ยหาง่ายมาก เห็นไหมครับ นึกภาพนะ อ่า ใครนึกภาพไม่ออกนะครับ ลองไปดู เอ่อ ช่องคันแล่นพี่จ่อง อ่า อินเทรนด์หน่อยนะครับ เอ่อ ลองไปดูนะ มันจะมี อี พี หนึ่งนะ ที่เขาขูดมะพร้าวเพื่อทำน้ำกะทิ เอาแค่เรื่องเดียวนะ คุณลองนึกภาพนะ ถ้านึกไม่ออกนะ ลองไปถามพ่อ พ่อแม่ปู่ย่าดู เออ เวลาสมัยก่อนจะทำแกงทำอะไรขึ้นมาสักอย่าง ต้องไปซื้อมะพร้าว ต้องมาขูด ต้องมาคั้น ต้องมาต้ม ต้องมาทำนู่นทำนี่ แค่วัตถุดิบอย่างเดียวอะ ในการทำอะใช้เวลาไป กินจนเสร็จแล้วปุ๊บ โอ้โห ตู้เย็นก็ไม่ใช่ว่าจะมี กินกินก็คือมื้อนี้พรุ่งนี้ มื้อนี้กินให้หมดนะ เหลือก็ยังอาจจะพอมื้อถัดไป เห็นไหม ในขณะที่ปัจจุบันเป็นไงครับ ไม่ต้องทำอะไรมาก ขยับแค่นิ้ว เปิด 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 เปิดแอปพลิเคชัน กด กด ปึ๊บ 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 เดี๋ยวแป๊บนึงมาละ เห็นไหมครับ เราจะต้อง เอ่อ รู้จักควบคุม เพราะว่าสมัยนี้มัน มัน มันหาซื้อง่าย มันหากินง่าย มันก็เลยไปตามต่อจากข้อที่สามที่ผมบอกไปเมื่อกี้เรื่อง caloric restriction กับเรื่อง intermittent fasting เห็นไหม อ่ะ โอเค สุดท้ายนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่จีนนะครับ ตรุษจีน Happy Chinese New Year ซินเจียอยู่อี ซินนี้ฮัวชัย ตอนไหนที่ดูแล้วชอบรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์ ถ้ารู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นรอบข้างก็กดแชร์ ถ้าคุณมีเป้าหมายเดียวกันนะครับ อยากดูแลสุขภาพแบบองค์รวมก็กดติดตาม ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ